เพื่อนสามีก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ จะกลับประเทศแล้วค่ะ เพราะเหตุผล สวัสดีค่ะพบกับพลอยอีกแล้วค่ะ กับช่อง PloyJay Story นะคะ EP นี้มากินตำมาม่าใส่หมูสไลด์ แล้วก็มีหลงเหลือแซลมอนนิดนึงค่ะพี่ๆมื้อนี้ก็สิมาเล่าเรื่องเพื่อนสามีเนาะค่ะเนาะ เพื่อนสามีก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ จะกลับประเทศแล้วค่ะ เพราะเหตุผล <laughs> อกหักรักคุดนั่นแหละค่ะพี่ๆค่ะอยากไปฮิวใจที่บ้านนะคะ ก็เลย โอเค ทุกคนกับบ่ห้ามเพราะว่า แต่ว่าทุกคนที่ว่าเขาเป็นห่วงความรู้สึกของเพื่อนสามีแค่นั้นเองค่ะพี่ๆค่ะสภาพจิตใจจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆค่ะ เอ้ากระบอกเป็นยังค่ะ เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังนะคะ กินไปคุยไปหนูขออนุญาตนะคะ พี่ๆค่ะ อาจจะดังแบบเสียงแจ๊บๆหน่อยก็ว่ากินไปคุยไปเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บุรีรัมย์แบบว่า แดดร้อนแห้งยัง โอ้ยสามี
จ้า
กินข้าวแล้ว
กินแล้ว
กินกับอะไร
Salmon bread.
แซลมอน bread
Yes.
โอเค ขนมปัง
ร้อนมากมาก
วันนี้ร้อนเนาะ
วันนี้ร้อนเนาะ
วันนี้บุรีรัมย์ร้อนมากเลยแลนเขาห้องแล้วปะเนี่ย วันนี้คิดอยากตำหมูสไลด์ค่ะ อร่อย เรื่องเพื่อนสามีนะคะ ตอนนี้ก็เป็นการตัดสินใจว่า จะได้กลับบ้านนะคะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเพื่อนสิอยู่โดนอยู่ค่ะ แต่ว่า พอมันมาเกิดเรื่องนี้คือ เหมือน มันคล้ายๆกับคนว่าแบบเหมือนคล้ายๆแบบเสียศูนย์นะคะพี่ๆค่ะ หลังจากเมื่อวานนะคะ วันที่5ตุลานั่งคุยกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เหมือนแบบว่าทำไมเรื่องแบบนี้มันต้องมาเจอกับเขาคือตั้งคำถามเดียวๆนะคะ คำถามคือมีแต่คำถามเดียวๆ กินคอส ก็สงสารเราอยู่ค่ะพี่ๆหนูน่ะสงสารเราอยู่ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ มันต้องใช้เวลา มีพี่คนหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์มา แชร์กันฟังเนาะว่า อาจจะเป็นเรื่องเงินหรือเปล่าไม่ให้เงินผู้หญิง ให้ค่ะพี่ๆค่ะให้นะคะให้ แต่ว่าพลอยไม่อยากยกเรื่องเงินมาพูดนะคะมันก็ เราก็ไม่อยากพูดเรื่องเงินเนาะอยากให้พูดถึง ประเด็นที่สำคัญกว่านั้นนะคะ เพื่อนสามีแกก็พอเข้าใจวัฒนธรรมอยู่จ้า แต่ว่าคนเรามันไปด้วยกันไม่ได้นอกจาก <laughs> พลอยตำใส่ผักกั้นจองด้วยนะคะ ผักกันจอง แซลมอนเหลือนิดนึงเมื่อวานกิน อุ๊ย ฟ้าร้องแรงมาก มื้อนี้ฝนตกแน่ๆเลยพี่ๆค่ะ เมื่อวานนี้ก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วก็นั่งคุยกันนะคะเป็นชั่วโมงค่ะพี่ๆเขาบอกว่าเพื่อนสามีนะคะพูดความในใจบอกว่า ฉันคิดว่าฉันต้องอยู่คนเดียวแล้วแหละ แล้วก็ตอนนี้เหมือนช่วงนี้แกยังไม่อยากมีใครนะคะพี่ๆเพราะว่า แก เหมือนแกก็ไม่อยากมีใครแล้วอะค่ะพี่ๆค่ะเพราะแกก็พูดแล้วเนาะว่า ฉันเจอแบบนี้มาเยอะแล้วก็ คือ ฉันควรที่จะพอกับตัวเองได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะเรื่องคิดที่จะมีครอบครัวนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย ก็เลยปลอบใจกับเพื่อนนะคะว่า เธออย่าคิดว่าไม่มีใครที่ไม่พร้อมที่จะรักเธอเพราะว่าเธอก็ยังมีหลายๆคนที่เขาพร้อมที่จะรักเธอแล้วก็อย่าคิดว่าในอนาคตอ่ะเธอจะไม่เจอคนที่ใช่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพลอยก็พยายามปลอบใจแล้วเนาะพี่ๆค่ะ ไม่ได้กินโดนแล้วแซ่บแซ่บ มาค่ะ ค่ะ แซ่บเพื่อเรา กินย้ำได้แซ่บย้ำนั่น แซลมอน ห่อลงไปค่ะ กินหอมแดงเยอะๆค่ะ แซลมอน เพื่อนสามีแกจะอยู่วันที่ 11 นะคะพี่ๆหลังจาก 11 แกก็จะกลับจ้ะเพราะว่า วันเกิดเพื่อนสามีวันที่ 11 ค่ะ แปลกที่วันนี้พอกินหมดนะคะ หมดเป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะวันนี้หนูก็ มาอัปเดตกันประมาณนี้นะคะในเรื่องของเพื่อนสามีเนาะแกก็จะ ตัดสินใจที่จะกลับฟินแลนด์นะคะ ทุกคนก็โอเคนะคะดีใจนำเพิ่นแบบว่า แกบอกว่าแกอาจจะกลับมาแกอาจจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่านี้ก็ได้แล้วก็ happy กว่านี้ก็ได้นะคะพี่ๆค่ะแล้วก็แกเหมือนจะไปฮิวใจกลับบ้านแล้วก็ไปฮิวใจนะคะพี่ๆเจอครอบครัวนั่นนู่นนี่เนาะค่ะเนาะ ก็ให้กำลังใจกันไปค่ะพี่ๆค่ะมื้อนี้หนูก็มาอัปเดตประมาณนี้บางเทื่อนี่ขออภัยพี่ๆเด้อค่ะแบบ หิวหนูหิวข้าวหนูก็เลยบ่ได้เว้าบ่ได้จาหยังเลยก็กินอย่างเดียวนะจ๊ะเนาะก็หวังว่าพี่ๆจะชอบวิดีโอนี้นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่หนูมาอัปเดตผ่านช่อง PloyJay Story นะคะสวัสดีค่ะ